ปี นี้ก็เป็นเอ้ยไม่ใช่ปีนี้ งานนี้ก็เป็นปีวันเอ้ยเขาเรียกอะไรงานนี้ก็เป็นงานสุดท้ายของปีนี้แล้ว ใช่ ก็ปีนี้ก็ทำงานมาทั้งปีแล้วเออก็เดี๋ยวจะได้ไปพักกัน ก็อยากให้ทุกคนไปพักผ่อนกันด้วยนะครับผมช่วงปีใหม่ก็กลับไปไปทงไปเที่ยวไปพักผ่อนไปกับครอบครัวไปกับคนที่ทุกคนรักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าไว้เจอกันนะครับ ทุกคนใช่น่าจะคิดถึงแย่เลย เพราะว่าไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันนะ ใช่กว่าจะปีใหม่เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องไปถ่ายซีรีส์ซีรีส์แล้วครับผมก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันปีหน้านะครับ ทุกคนไม่ต้องคิดถึงผมนะครับผม ใช่ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ทำได้เหรอไม่ต้องคิดถึงเขาเนี่ย แล้วทำยังไงถึงจะหายคิดถึงฮะ อะไรนะ
ฮะ ไลฟ์อ๋อไลฟ์ได้เดี๋ยวไว้
ไลฟ์ เออหมั่นไลฟ์หน่อย
ไปเที่ยวจะไลฟ์ให้หายคิดถึงนะครับทุกคนก็เออแต่ว่าทั้งปีนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เออมาตามงานกันบางคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาบางคนก็เจอกันครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ดีใจที่เออทุกคนยังมา support แบบนี้เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ยังเป็นภาพที่แบบว่าเออเห็นทุกคนมาเต็มไปหมดเลย ก็ดีใจทุกครั้งที่แบบเออมีมีคน support เยอะขนาดนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็ขอบคุณอ่าสำหรับคนที่ไม่ได้มาด้วยครับเป็นแฟนคลับผมก็ขอบคุณทุกคนเลยครับใช่
จริงเนอะบางวันบางงานอาจจะติดธุระไม่ได้แปลว่าไม่รักเราก็มาวันนี้มากันเยอะมาก
ใช่ครับผม ใช่ใช่ใช่
แต่ก็มีโอ้โหคนที่รักพี่โฟร์ทอีกเยอะเลยที่อาจจะไม่ได้มานะฮะแล้วก็เนี่ยรอดูผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆเนอะก็ฝากทุกคนลงโซเชียลมีเดียนะฮะทุก
ครับผม ใช่ครับผม
moment สนุกสนุกบนเวทีตรงนี้เลยนะครับให้ได้หายคิดถึงกันแล้วก็เที่ยวพักผ่อนเต็มที่แต่มีโอกาสก็แวะไลฟ์หรือว่าลงโซเชียลมีเดียให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันนะ
ใช่ครับผม ครับผม
ผลงานปีหน้า recap กันสักเล็กน้อย ได้ไหมว่าจะมีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างอ่ะมีใครรู้อะไรแล้วบ้าง
ครับผม
ปีหน้าจะมีอะไรฮะ รักแห่งสยาม
อ่า รักแห่งสยามใช่ครับผม
อ๋ออ๋อนี่ละครเวที
ใช่ครับ
เคยเล่นละครเวทีไหม
อ่าไม่เคยเลยกันใช้คำว่าไม่เคยใช่นี่แบบจริงจังครับผม
อันนี้แบบจริงจัง ว้าว รอติดตามใครรอติดตามรักแห่งสยามบ้าง
ใช่
เออ
เอ๊ะ
อันนี้ก็อีกหนึ่งหมวดแล้วนะ ละครเวทีอะไรอีกครับ
ใช่ครับผม แล้วก็มีซีรีส์เรื่อง Ticket to Heaven
Ticket to Heaven อ่า
ใช่ ใช่ แล้วก็จะมีคอนคอนเสิร์ตอ่า Riser
เดี๋ยวก่อนนะ Ticket to Heaven นี่คือที่เจอที่เล่นกับ
ครับผม เจมีไนน์ครับใช่ครับผมอ่า
เจมใช่ไหม อ่าก็คือเป็นเรื่องที่สามด้วยกัน
ใช่ใช่เรื่องที่สี่สามสี่นี่แหละครับ
สี่
ใช่
สามอ่ะประมาณนี้
สามสามประมาณนี้
สี่สามสี่
หลักๆที่เป็นตัวเป็นนักแสดงหลักก็มีเรื่องที่สามใช่ครับ
อ่า โอเค รอติดตามนะ
ใช่ใช่
อะไรอีกครับเมื่อกี้ที่ปวกไป
ใช่แล้วก็คอนเสิร์ต Riser Music ครับ ใช่ใกล้ๆเลย
คอนเสิร์ต Rise
เดือนเดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้ดูกันครับผมก็ฝากวันวาเลนไทน์พอดีใช่ ใช่
วาเลนไทน์กับโฟร์ทสิบสี่กุมภาก็คือเดี๋ยวจะได้เจอแน่นอน
ใช่กับแฟน ใช่ครับผม
ใช่ไหมโอเค อะไรอีก
อ่าก็
Scarlet
หนังหนังใช่ครับ แล้วก็มีหนังกลางปีครับ กลางปีก็จะได้ดู สิบเอ็ด มิถุนายนครับ
หนังกลางแปลงเหรอ
หนังกลางปี
อ๋อเอากลางปี
<laughs> หนังกลางปีใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตกใจเลยนึกว่าเล่นหนังกลางแปลงแล้วนะ
หนังหนังกลางปี
กลางปีกลางปีเออโอเค
ใช่ครับผม
ก็คือประมาณเดือนเดือนหกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะโอเค
ใช่ครับ
อ่ะติดตามกันได้หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วมีมี
Scarlet เมื่อกี้พูดแล้วเนาะ
ใช่มีหมดแล้วครับใช่ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวไว้มาบอกอีกทีหนึ่ง
โอเค อ่ามีเพลงใหม่ๆปีหน้าเรื่อย
ใช่ครับผม มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆก็ติดตามกันครับ
ๆเออโอเคอ่ะสุดท้ายนี้ในฐานะ
ครับผม
พนักงานทำงานวันนี้วันแรกให้เต็มสิบให้เท่าไหร่ฮะ ร้อยเลยโอ้เก่งมากเก่งมากเอออ่ะเยี่ยมมากให้ฝากอะไรทิ้งท้ายกับบริษัทที่วันนี้เราทำงานวันแรกเลยฮะ
ครับผมก็ขอบคุณ Mediheal นะครับที่รับสมัครเป็นพนักงานนะครับผมก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ Mediheal แล้วเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์อันดับต้นๆของโลกเลยแหละเก่งสุดสุดยอดมากครับผมแล้วก็ ฝากติดตามของปีหน้าด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ <laughs> ปีใหม่อ่ะผมก็มี plan แต่ยังไม่มีแฟนหาให้หน่อยสิ <laughs> ยอมยอมยอมเออ
หยอกหยอกฮะ
อยากจะแบบพี่แบมบ้าง
แปลว่ามีแปลว่ามี
อะไรครับ
หยอกหยอกก็คือแปลว่ามี
ไม่มีไม่มีแฟนโหจะเอาเวลาไหนไม่มีแฟนทำงานเยอะขนาดนี้
อ่า ไอ้ จะบอกว่าหล่อแถมโสดไม่ได้โปรโมทแค่บอกเล่าเฉยๆแค่นั้นเองฮะ
เฮ้ย โหอยากได้แบบนี้บ้างอ่ะ
เออโหไม่ต้องโปรโมทแล้ว
ใช่เจอกัน ครับผมเจอกันเจอกันทุกคนขอบคุณมากครับที่มาหากันวันนี้ไว้เจอกันปีหน้า
เนอะอ่ะ ใช่ก็เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับโฟร์ทขอบคุณแทนโฟร์ทจริงๆเมื่อกี้โฟร์ทพูดไปหมดแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนที่มากันเยอะขนาดนี้แล้วปีหน้าก็แน่นๆเลยนะทำทุกอย่างเลยก็รอติดตามใครพร้อม
เจอกันปีหน้า ครับผม
support ตลอดปี สองพันยี่สิบหก ส่งเสียงหน่อยเร็ว
เย้
เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าเปลี่ยนปีแต่รักเธอคนนี้ไม่เปลี่ยนใจนะฮะขอเสียงหน่อยกับโฟร์ท
เออครับครับบ๊ายบายเจอกันปีหน้าทุกคน